พี่สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวนิดนึงกับผู้ชมครับคุณพี่ชื่ออะไรครับสวัสดีครับผมชื่อเพชรภูมิครับผมอยู่ตําบลนาข่อมอําเภอไผ่ศรีจังหวัดขอนสวรรครับผมครับคุณพี่ปลูกพืชอะไรบ้างครับอ้อยกับมันสำปะหลังครับอ้อยกับมันสำปะหลังเป็นหลักอันนี้ก็คือปลูกมานานแค่ไหนเลยฮะหรือว่าเพิ่งเริ่มปลูกโอ้ปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นูเลยครับรุ่นพ่อรุ่นแม่ตั้งแต่เราเด็กๆเลยอ๋อก็คือเห็นมาตั้งเล็กๆเลยอในอดีตเนี่ยโซนเนี่ย ผลผลิตได้เยอะมาทั้งอ้อยทั้งมันเนี่ยเอาอ้อยก่อนอ้อยอ้อยผลผลิตก็แถวบ้านผมเนี่ยก็ไร่หนึ่งก็ประมาณอยู่สิบตันครับถ้าที่ดีๆก็ได้ถึงสิบห้าตันครับโอ้แท้น้ําถึงปุ๋ยถึงก็สิบห้าตันครับถ้าที่เขาเรียบเรียบเรียบแต่ถ้าเป็นที่ทั่วไปที่ของผมนี่มันเป็นที่โคกที่ที่โคกที่ไม่เสมอที่ดินโ่งมั่งที่ดินหินมั่งครับแล้วแล้วมันสัมประสิทิอะพี่ มันสับปะหลังที่เคยปลูกมาผมยังไม่เคยได้ไรละห้าตันเลยครับในอดีตหนึ่งสูงสุดนี่กี่ตันสามตันครับมันสับปะหลังนี่นะครับเจอโฟทีรู้จักโฟทีได้ยังไงครับอ๋อพอดีครับมีเพื่อนมาแนะนําครับก็พอดีว่าอ้อยผมอ่ะฝนมันแรงน้อยก่อนอ่ะฝนฝนมันแรงแล้วผมทําอ้อยปั๊มอ้อยขึ้นมาประมาณหวเข่าน่ะมันเหลืองหมดทั้งแปลงแล้วผมก็จะถ่ายทิ้งแล้ว เฉีดไปประมาณสักสามสามวันนี้มันเริ่มเห็นเห็นผลมันเริ่มจากตีมันเหลืองเหลืองไมันกลับมันกลับมาเขียวอะอาทิตย์แรกเลยนะครับสามวันสี่วันห้าวันเนี่ยเริ่มเห็นและเริ่มเขียวขึ้นมาผมก็ไม่ได้สนใจอะไรพอมันมาสักอาทิตย์เฮ้ยมันเริ่มเขียวขึ้นมาผมก็เดินลงไปดูเฮ้ยๆมันเริ่มแข็งหน่อขึ้นมาเลยใหม่จากฝนไม่มีนะอ่าพอครบสิบผาวัดอ่ะผมก็ฉีดใหม่รอบพอดีฝนตกมาพอดีช่วยผมเลยอ๋อไอ้วันที่พี่เก็บขายเนี่ยมันได้เท่าไหร่ครับผมได้ไร่ละสิบกว่าตันครับ สิบก่าตันครับผมถ้าไถชิ้งนี่ศูนย์เริ่มใหม่แล้วจะจ่ายบานเบอร์เลยโอ้โหเริ่มใหม่ก็ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นครับสิบไร่อ่ะแล้วตอนนั้นที่พี่เล่าหผมฟังคือเอาไปพิสูจน์เพราะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากับมันมันจะดีจริงไหมผมตาเขาบอกว่าพื่นบอกว่าให้แช่ตั้งแช่ต้นพันมาเลยที่พันมาไม่เคยแช่เลยครับไม่เคยแช่เลยไม่เคยแช่พอมาเจอโฟทีเขาบอกว่าต้องแช่ตั้งกับตอนพันหลุงแล้วพอนหลังจากแช่แล้วเป็นไงออกรากดีไหมดีครับ สุดยอดเลยครับผมก็ที่อยู่ประมาณสองงานก็สองวัดตารางวาเนาะผมก็ขาดไม่กี่ิโลกขพอสี่ตันนะครับอ้อยไม่ใช่อ้อยมันพันอะไรแค่งดำสองงานได้สี่ตันแค่นั้นตัวเลขกลมๆเลยครับไรหนึ่งได้แปดตันแน่ๆอันนี้คือความมั่นใจจากพี่เพชรว่าทดลองแล้วเนี่ยยังไงก็ใช้แน่นอนแล้วค่าแป้งเป็นยังไงเมื่อเชื่ไปวัดค่าแป้งก็ตอนนั้นก็อายุกันยังไม่ถึง แปดเดือนผมแค่เจ็ดเดือนนะผมก็ขุดแล้วก็ไปวัดแป้งครับบอกแป้งได้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดะครับยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเลยอครับผมมันเจ็ดเดือนนี่นะแล้วแขกดํานี่นะครับโอ้โหถือว่าถือว่าสุดยอดนะครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็ได้ยินจากปากเกษตรกรตัวจริงแล้วนะครับพี่เพชรฉีดในมันสำปะหลังเนี่ยพี่ฉีดยังไงอ๋อถ้าเดือนแรกนี่ผมก็หนึ่งช้อนตะน้ำยี่สิบลิตรครับ ค่าเดือนที่สองผมก็ใช้สมช้อนต่อน,น้ํยี่สิลิตรครับอ๋อเหมือนป้อนอาหารในพืชปุ๋ยทั้งดินพี่กันใช้เหมือนยังไงฮะลดหรือเพิ่มหรือปกติหรือเพิ่ม,มผมไม่ได้ใช้เลยครับฉีดพ่นโฟทีคู่กับอะมิโนโแบคเนี่ยครับเก็บได้สี่ตันในที่สองงานครั้น,นี้ก็เลยใช้ในพื้นที่เยอะขึ้นเลยนะครับพ่เชรว่าพิพันธ์ตัวเนี้ยพิเศรประทับใจอะไรบ้างครับโอโ้โหมันสุดยอดแล้วครับวันนี้ทีมงานโฟทีนะครับทีมงานวันนี้ ขอลาเพียงเท่านี้ครับคราวหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ